สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ East Channel นะครับ กับเทคนิคเรื่อง IT ความรู้ดีๆ มีสาระนะครับ ในคลิปก่อนนั้นผมได้เคยนำเสนอแนะนำวิธีการเช็คอัปเดต ในระบบ iOS iPhone และ iPad ไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเช็คอัปเดตสำหรับ Android กันบ้างนะครับ ก็คือ การเช็คอัปเดตเนี่ย ก็คือการเช็คว่าแอปไหนที่มีอัปเดตมาใหม่ๆ แล้วเรายังไม่ได้ทำการอัปเดตนะครับ ก็ อาจจะมีปัญหาในการทำงาน ของแอปนั้นๆก็เป็นได้นะครับ ฉะนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องอัปเดตให้เป็น เวอร์ชั่นล่าสุดอยู่เสมอนะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ ก็ให้แตะเข้าไปที่ Google Play นะครับ จึ๊กด้านล่างนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆสังเกตเห็นตรงนี้ไหมครับ นี่เดี๋ยวผมชี้ให้ดูนี่นะครับนี่เห็นไหม วงไม่กลมนะ3ขีดนะครับนี่แตะ มานะครับ แล้วก็มาแตะที่ตรงนี้นะครับ นี่ My Apps and Games นะครับ แตะเข้ามา แล้วรอมันเช็คนะครับ ใช้ระบบอินเทอร์เน็ตในการเช็คมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นรายการที่ยังไม่ได้ทำการอัปเดตนะครับ ในส่วนของอัปเดต pending นะครับ มีอยู่ 5 รายการที่ยังไม่ได้อัปเดตนะครับ เพื่อนๆสามารถกดแตะอัปเดตเป็น รายแอปก็ได้นะครับ อยากจะอัปเดต แอปนี้ก็แตะเฉพาะแอปนี้ อยากจะอัปเดตแอปนี้ก็อัปเดตเป็นตัวๆเลยก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะอัปเดตทีเดียวทั้งหมดรวดเดียวเลยเนี่ย ก็แตะที่ ปุ่มนี้นะครับนี่อัปเดต all นะครับ แต่ว่าการอัปเดตเนี่ยกดอัปเดต all ไปแล้วก็ รายการจะทำการอัปเดตทั้งหมดก็จริงแต่ว่าจะ อัปเดตเป็น ทีละแอปนะครับ แบบนี้นะฮะ ก็ รอจนกว่าจะอัปเดตเสร็จนะครับ แล้วก็ผมจะบอกว่า ในฟีเจอร์บางฟีเจอร์ของ Messenger นะครับ อย่างเช่น ที่เป็นปัญหากันตอนนี้นะครับ ที่ถามกันเข้ามาก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับการ โทร ดูหนังพร้อมกันใน Messenger นะครับ หรือว่าฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Watch Video Together นะครับของMessenger นะครับ ก็คือหมายความว่าเวลาโทรหาเพื่อนแล้วต้องการจะดูหนังกับเพื่อนไปพร้อมๆกันเนี่ย บางคนใช้ไม่ได้นะครับ ก็หมั่นทำการอัปเดต ตัวนี้นะครับเนี่ย นี่ แอปนี้นะครับแอป เนี่ย Messenger นะครับ ก็กดอัปเดตไปได้เลยนะครับ แบบนี้ฮะ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะ pending แล้วก็ จะดาวน์โหลด แล้วก็ installing ก็คือกำลังติดตั้งนะครับ แสดงว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วกำลังติดตั้งนะครับ นี่ ก็ส่วนด้านล่างนะครับ อันนี้รอไปก่อนนะครับ ส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นรายการที่อัปเดตไปแล้วนะครับนี่ 27 แอปนะครับ นี่ก็แค่รอเฉยๆนะนี่อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วต้องการจะกด all update นะครับ อัปเดตทั้งหมดก็กดไปเลยนะครับ กด ปุ่มนี้นะครับ ระหว่างที่โปรแกรมหรือแอปทั้งหมดกำลังอัปเดตอยู่นะครับ เพื่อนๆสามารถกดหยุดก็ได้นะครับ กด stop ไปก่อนก็ได้นะครับ นี่นะครับ เวลามันโหลดก็จะเป็นขึ้นprogress bar แบบนี้นะ ตอนนี้ VSync กำลัง installing นะครับ ก็กำลังติดตั้งนะครับ ส่วนแอปอื่นก็กำลัง pending ในการดาวน์โหลด ไฟล์จากเว็บเซิร์ฟเวอร์ของผู้ให้บริการแอปนั้นๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็น แอปที่รวมถึงแอปที่ติดมากับเครื่องด้วยนะครับ อย่างเช่นพวก Microsoft ไม่ใช่นะครับ ติดมาเครื่องก็จะเป็นพวกTranslate นะครับ Google แปลภาษาอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีแอปอื่นๆด้วยนะครับ รวม จะขึ้นไว้ใน list นี้ด้วยนะครับ ถ้าแอปไหนยังไม่ได้ขึ้นอัปเดตนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ นี่ก็เป็น วิธีการเช็คอัปเดตและการอัปเดตแอปพลิเคชันบนมือถือ Android ด้วยนะครับ อันนี้ก็เคลียร์ทิ้งไปได้เลยนะครับ ไม่ใช่เคลียร์ทิ้งนะ ก็คือเคลียร์ยุบปิดไปเลยนะครับ แต่ว่า เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเคลียร์ทิ้งไปอย่างนี้นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ทิ้งไปไหนนะครับ ก็ยังอยู่ในรายการแบบนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหม เพื่อนๆสามารถกดแตะเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่หายไปไหนนะครับ โปรแกรมขั้นตอนการอัปเดตก็ยังทำงานไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ แอปนี้ ไม่ใช่ ขั้นตอนการเช็คอัปเดตและ ติดตั้งไฟล์อัปเดตก็ เสร็จสิ้นนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าท่านใด คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามเทคนิคดีๆ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เสมอ นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ